เอาพี่น้องครับมาเบิงเพิ่นบีบขี้ฮวกนะครับ พี่น้องครับแบบฮวกสดๆเลยนะครับ แม่ค้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสอนมาใหม่ๆเลยเพิ่นว่า ไปสอนแถวใดครับคือมีแล้ว
สอนมาตนาค่ะ
อยู่หน้าเจ้าของอำเภอกันทรารมย์เนี่ยบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ตัวใหญ่อ้วนเนาะครับเนาะฮวกใหญ่ครับพี่น้องครับ บีบขี้ให้พร้อมเลยขายจังใดครับแม่ค้า
ขีดละ20 บาท
ขีดละ20 บาท5 ขีด ขีดละ20 บาท5 ขีดก็100แสดงว่าคันเป็นโลก็โลละ200บ่ครับ
จ้า
ฮวกพี่น้องเบิ่งเด้อฮวกสดๆร้อนๆเลยครับพี่น้องครับสดๆสดๆใหม่ๆมาจากหน้า ของอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องเบิ่งครับโอ้ยสะออนฮวกสดๆตัวบักใหญ่ๆอ้วนๆเด้อครับพี่น้องครับ ขายอยู่ตลาดสดอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮานี่เองนะครับพี่น้องครับ
จักบาทก็
1,340